สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวนะคะเอ้ยหนังควายนะคะ นี่ค่ะขี้เหล็กอ่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยานางไป ก็จะใส่พริกกับกระเทียมนะคะ นิดหน่อย
เด็กขี้เหล็กมันต้องตำก่อน เราไม่ชอบกินแบบใบ
เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย
แล้วก็ใส่ตะไคร้
ตามด้วยตะไคร้ค่ะ
แล้วก็ใส่
ใส่หนังลงไปเลยค่ะ หนังควายนี่เราต้มจนแบบเปื่อยแล้วนะคะ เติมน้ำยานางลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ขี้เหล็กเราก็จะตำก่อนนะคะทุกคน
เราไม่ชอบกินแบบให้มันเป็นใบๆชอบกินแบบให้เนื้อมันละเอียดหน่อย รู้สึกว่าเริ่มเหนียวแล้ว เราก็จะเอาขี้เหล็ก
ใส่ขี้เหล็กลงไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเหมือนน้ำจะน้อย เติมน้ำยานาง ปิดฝา
ก็ปิดฝาไว้รอเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน
ใส่พริกลงไป
ขี้เหล็กแล้วก็สุก เริ่มสุกละ เพราะว่าทุกอย่างนี้เราต้มมาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็ใส่หอมแดง
หนังเราก็ต้มไปแล้ว
หอมแดงมันจะสุกยากเราก็ใส่ก่อน เราก็จะปรุงค่ะ อันนี้คือน้ำปลาร้าของเรา
ใส่ปลาร้าลงไป 2 ทัพพี ไฟแรงนะคะ
ชูรสนิดหน่อยค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ไม่ใส่ไม่แซ่บเลย <laughs> แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่
เราก็จะใส่น้ำตาลตัดเป็น หน่อยนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลา ปิดฝาให้พริกสุก
ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ ผักอีตู ต้นหอม แล้วก็
ชะอม
ชะอมหรือว่าผักขานะคะ ถ้าเป็นคนเพชรบูรณ์เขาจะเรียกผัก ชะอมผักขาว่าผักเน่านะคะ
ขอชิมก่อน แสบยัง ว้าว
ชิมรสชาติดู ขี้เหล็กถ้าคนชอบขมนี่คือไม่ต้องต้มนานนะคะ ไม่ต้องต้มหลายน้ำ
สองน้ำพอ
ต้มแค่สองน้ำ ขี้เหล็กมันอ่อนนะคะ ไม่ต้องต้มนาน เอาให้มีเหลือ
อร่อยละ
มีเหลือความขมอยู่นิดๆ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
แซ่บมากเลย
จะได้ไปกินข้าว เตรียมตัวไปทำงานแล้วค่ะ สายละ เสร็จแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังควาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปกับแกงขี้เหล็กใส่หนังควายนะคะ แซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ